รัฐมนตรีอนุทิน อนุทินเร่งปิดเกมคนยังไม่ฉีด วอนทิ้งวัคซีนเอกชนมารับของรัฐบาลก่อน คุณอนุทินบอกว่า ได้กำชับ ให้ฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด สำนักงานควบคุมโรคทั่วประเทศ เร่งปิดเกม ปิดจ็อบ สำหรับใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเนี่ย นะฮะ เพราะตอนนี้ คนเหล่านี้เนี่ยมีอยู่สองประเภทครับ คือ พวกที่รอวัคซีนที่ตัวเองต้องการ ทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นา รอเทพรอเทวดาเขาอยู่อ่ะ <laughs> คุณอนุทินบอกว่า ทั้งๆที่ไม่ควรจะรอรอทำไมอ่ะ ฉะนั้น จะขอวิงวอนให้คนเหล่านี้เนี่ย ยอมตัดใจทิ้งวัคซีนที่จองเอาไว้ แล้วก็มารับของทางรัฐบาล อย่าไปรอมันเลย เอาแล้วที่เสียตังค์จองไปทำไง เสียตังค์จองไปแล้วทำไง คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวค่อยหาวิธีขอคืน เดี๋ยวค่อยหาวิธีขอคืน วิธีที่จะทำมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นการขอลด ส่วนลด จากโรงพยาบาลเอกชนที่จองไว้ เอาอย่างนี้เป็นต้น คือเป้าหมายเจตนาเนี่ยอยากให้รีบฉีดก่อน ไฟเซอร์ของรัฐก็มีแล้วนี่ เออฉะนั้น ทิ้งได้ทิ้งไป ฉีดไว้ก่อน ฉีดไว้ก่อน อนุทินสอนไว้ แต่ว่าต้องหาวิธีที่จะไป เจรจาต้าอวยกับโรงพยาบาลเอกชนให้ให้เขาคืนให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะเขาถึงจะยอมอ่ะ นะฮะ